พี่น้องประชาชนชาวไทยที่รักเนื่องในประเพณีสงกรานต์ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ซึ่งเป็นวันปีใหม่ไทย ผมในนามของรัฐบาลขอมอบความรักและความปรารถนาดีมายังพี่น้องชาวไทยทั้งที่อยู่ในประเทศและในต่างประเทศทุกท่าน ประเพณีสงกรานต์เป็นประเพณีสำคัญของชาติไทยมาแต่โบราณ ถือเป็นกิจกรรมการแสดงความกตัญญูกตเวทีต่อบุพการีรวมทั้งผู้ใหญ่ที่ทุกท่านเคารพนับถือและเป็นช่วงเวลาที่สมาชิกของครอบครัวได้กลับมาอยู่พร้อมหน้าพร้อมตาได้ทำกิจกรรมทางศาสนาทั้งการสรงน้ำพระการทำบุญตักบาตรอุทิศส่วนกุศลให้บรรพบุรุษและการรดน้ำขอพรผู้มีพระคุณ ขอให้พี่น้องประชาชนช่วยกันทำให้เทศกาลสงกรานต์เป็นช่วงเวลาแห่งความรื่นเริง เสริมสร้างความรักความสามัคคีปรองดองของคนไทยทุกหมู่เหล่าทั้งประเทศ เพื่อให้สังคมไทยของเรานั้นมีความสุขอย่างแท้จริง และขอเชิญชวนทุกท่านร่วมกันทำกิจกรรมในวันสงกรานต์โดยคำนึงถึงความปลอดภัยของตนเองและผู้อื่นใช้รถใช้ถนนด้วยความระมัดระวังขับรถไม่เกินขอบเขตที่กฎหมายกำหนด ปฏิบัติตามกฎจราจรเพื่อความปลอดภัยของตัวท่านเองครอบครัวและเพื่อนร่วมทาง โดยเฉพาะอย่างยิ่งการดื่มสุราของมึนเมา การประพฤติตนไม่เหมาะสมกับวัฒนธรรมไทย การท่องเที่ยวที่ไม่สมควร รวมถึงการเป็นเจ้าบ้านที่ดี ต้อนรับนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติด้วยไมตรีจิตด้วยมิตรภาพอันอบอุ่น เพื่อให้เขาได้มาสัมผัสวิถีไทย วัฒนธรรมไทยที่งดงามและประทับใจในความเป็นเอกลักษณ์ของชาติไทย ผมขอขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกท่าน ที่ทำงานอย่างหนักในช่วงวันหยุดยาวนี้เพื่อบริการและอำนวยความสะดวกให้พี่น้องประชาชนในการเดินทางกลับภูมิลำเนาได้อย่างปลอดภัย ในโอกาสนี้ ผมขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย เดชะพระบารมีอันแผ่ไพศาลแห่งองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถโปรดดลบันดาลพระราชทานพร ให้พี่น้องชาวไทยทุกท่านประสบแต่ความสุขความเจริญปราศจากโรคภัยไข้เจ็บอุบัติเหตุและภัยพิบัติทั้งปวงและร่วมกันสร้างสรรค์สังคมไทยให้เป็นสังคมแห่งความรักความสามัคคีเพื่อความผาสุกร่มเย็นของบ้านเมืองสืบไป สวัสดีปีใหม่ไทยครับ